โยโย่ one two three ฮีเฮ้ เอ้าอ๋อ เมื่อกี้ผมกำลังฟังเพลง Perfect Fam ของแบบ อ่า Perfect Shot นะครับ หรือว่าแคนที่น่าจะดังแบบระดับต้นๆของประเทศไทยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ฟังนะครับ ไปฟังกันได้นะครับ ที่ช่อง Select นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โหยุง อืม ยุงมันกัดได้ตรงเวลามาก Welcome to พลอิทธิพล Channel โอเคครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ ผมเข้าสู่ Pon Detnuphon Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ผมมีดราม่าหรือว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นโปรหรือว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมได้แบบไปลงเล่นในโหมดธรรมดาหรือว่าโหมดทั่วไปมานะครับ ผมลงเล่นประมาณห้าแมตช์นะครับ ผมเจอเหตุการณ์นี้สองครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไร ซึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยนะ แบบผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นโปรหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไร อ่าละครับ อ่านี่แหละครับผมคือเอ่อคลิปที่ผมนะครับ ผมคิดว่าผมจะอัดไฮไลท์นะครับ ไว้ไปตัดแบบเป็นช็อตไฮไลท์เท่ๆนะครับ มาลงแบบ อ่ายิงคนเล่นๆนะครับ แล้วก็ไปตัดไฮไลท์นะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอนะครับ ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตอนนี้ผมก็อัดคลิปไว้ทันพอดีนะ โอ้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากๆนะ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ นี่แหละครับ มาสู่ map นะครับ ผมก็ลง หนึ่ง วี เอส สี่ นะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นแบบปกตินะครับผม นี่ครับ ก็ช่วงลงมาจากร่มนะครับ ก็ปกติอยู่นะครับผม ซึ่งมันจะมีช็อตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ ฟาร์มของชิวๆอยู่ อืม ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจออะไรนะ อันนี้คือเกมแรกนะ จากห้าเกมที่เจอนะ อันนี้คือเจอเกมแรกเลยนะ ผมยังไม่บอกว่าเจออะไรนะครับ ทุกคนรอดูไปนะครับ แบบงงเลย เจออะไรไม่รู้อะตอนนี้ก็ฟาร์มชิวๆนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเจอคนละ ยิง โอ้โห อัดตัว นี่ครับ อันนี้แบบไม่ได้จัดฉากอะไรเลยนะ ผมบอกให้ถึงแบบ ผมนี่สายอัดตัวของจริง ธาตุแท้ผมคือสายอัดตัว เออ เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงของแอดมินแบมนะครับ ผมก็ได้ อ่า โทรคุยกับแอดมินแบมอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ แต่มันไม่ได้ยินเสียงผมนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจังหวะไหนที่มันเป็นปัญหานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าชาร์จละ นี่ครับ ชาร์จหนึ่งครับ โอ้โห โดนหนึ่งตี้เลยนะนี่ นี่ครับ ล่วงสองครับ ก็ว่าจะตัดช็อตเท่ๆลงสักหน่อยนะ ดูครับ ดู ดูกระสุนผมนะครับ เหลือสิบสองลูก โอ้โห ตอนนี้เขาโยกให้นะครับ ก็เขา friendly นะครับ เขาตอนนี้ก็ friendly ผมก็ปล่อยเขาไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ topic นะ ก็ตอนนี้ผมก็ฟาร์มของศพที่ผมฆ่านะเอาละครับ แล้วผมมาช็อตนี้ก็ได้เจอกับคนนะครับ ที่แบบกำลังฟาร์มของอยู่เลย ผมก็ได้ทำการ อ่า ยิงนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ หนึ่งศพ ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่นะ ดูครับ ก็หลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ยิงเก็บของอะไรเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ คือ อ่า ช็อตที่ผมสงสัยนะครับ ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นโปร หรือว่ามันเป็นกิจกรรมของเกมว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมขอถามทุกคนจริงนะ ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ดูนะครับผม นี่ครับ ผมเดินมาอยู่เฉยๆแล้วผมก็ทรุดลงที่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ย้อนกลับไปชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ผมก็งงนะ ผมไม่ได้ตัดฉากอะไรเลยนะ ย้อนหมุนหมุนกลับไปกลับมา แล้วปุ๊บ ขึ้นว่าเสียชีวิตแบบงงๆนะครับ อันนี้ก็คือเกมแรกนะครับที่ผมเจอนะครับ ก็ถ้าใครรู้สาเหตุก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งมาดูเกมที่สองครับผม โอเคครับ นี่ก็คือเกมที่สองนะครับผม ก็อยู่ในห้องล็อบบี้ก็ปกตินะครับผม แล้วก็นี่ครับ อ่า ลงมาจากเครื่องบินก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ก็แบบเป็นเหตุการณ์เดิมนะครับ เหตุการณ์ที่แบบปกติปลอดภัยนะครับ ลงไปอะไรฟาร์มของอะไรก็ปกติดีนะครับ ก็แมตช์นี้ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ นี่ครับ เหตุตรงประมาณตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ คือแบบ มันมีคนยิงผมหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ เลสโซนก็ไม่มีนะครับ ผมก็ยังงงอยู่ ดูนะครับ แล้วยุงอะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูครับ ผมเดินไปแล้วตรงนี้ อยู่ดีๆผมตาย ย้อนไปชมหนึ่งจังหวะอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูครับ วิ่งไปแล้วหันเก็บของหนึ่งครั้ง ปั๊บปั๊บ แล้วเดินไปที่ขอบ ขอบกำแพง เอ้ย ขอบสะพาน ตาย ทุกคนว่ามันคืออะไรครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากพิสูจน์นะครับ ก็ไปไปพิสูจน์ได้นะครับ ที่บริเวณ อ่า ขอบสะพานนะครับ ของ อ่า สะพานใกล้ๆคาตูลิสวานะครับ แล้วก็บริเวณแถวๆพีคนะครับ ทุกคนก็ไปพิสูจน์กันได้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ มันอาจจะเป็น อ่า บั๊กหรือว่าเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ใครที่รู้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ผมเป็นแบบผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่นะ ถือว่าผมหายจากเกมนี้ไปนานนะครับ แล้วก็ไม่ได้จัดฉาก หรือว่าไม่ได้จะสร้างเหตุการณ์อะไรเลยนะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปเกี่ยวกับแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่มีใครที่ชอบอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเจออะไรแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ